สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับพี่มิ้นในหัวข้อเรื่องการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตนะคะ การอินทิเกรตแบบจำกัดเขตจะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายแบบนะคะ ทั้งเรื่องทั้งด้านการหาพื้นที่หรือการหาพวกปริมาตรของสิ่งของก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนิยามของการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตกันนะคะ การอินทิเกรตแบบจำกัดเขตนิยามที่เราควรจะทราบเลยนะคะ ก็คือถ้าเราอินทิเกรต อินทิเกรตของตัวแปรเดียวกันถึงอีกตัวถึงตัวแปรนั้นนะคะ ก็คือมันจะเท่ากับศูนย์ ข้อที่สองก็คืออินทิเกรตของตั้งแต่ a ไปจนถึง b มันก็จะเท่ากับลบกลับด้านกันนะคะ ก็คือถ้าเราอินทิเกรตกลับก็คืออินทิเกรต b มาถึง a ก็คือ a ไปถึง b จะเท่ากับลบ b ถึง a นั่นเองค่ะ และทฤษฎีที่เราควรทราบอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าสมมติเรามีอินทิเกรตของ f dx ตั้งแต่ a จนถึง c ซึ่งเรากำหนดให้นะคะ อินทิเกรตของ f dx ไปจนถึง b บวกกับอินทิเกรตของ f dx b ไปถึง c นะคะ มันจะเท่ากันกับอินทิเกรต a ถึง c เราจะเห็นข้อแตกต่างนะคะ ตรงนี้ก็คืออินทิเกรต a ไปถึง b มันจะเชื่อมกับอินทิเกรต b ถึง c ก็คือมีตัวแปรเชื่อมกัน มันถึงจะสามารถรวมกันได้นะคะ แต่ข้อควรระวังที่เราควรทราบเกี่ยวกับการอินทิเกรตนะคะ ก็คืออินทิเกรตของผลคูณนะคะ น้องไม่สามารถกระจายเข้าไปคูณแบบกระจายเข้าไปหาอินทิเกรตทีละตัวได้นะคะ ให้น้องจัดรูปสมการก่อนค่อยอินทิเกรต ในกรณีของผลหารก็เหมือนกันนะคะ ไม่สามารถกระจายเข้าไปได้นะคะ ถ้ากระจายเข้าไปพวกนี้จะผิดนะคะ ต่อไป อินทิเกรตของฟังก์ชัน f นะคะ ที่ต่อเนื่องที่จุด a ถึง b ก็คือถ้าเรามีเส้นของพื้นที่สมมติพี่ให้พื้นที่ที่น้องต้องการอินทิเกรตนะคะ คือภายใต้เส้นนี้ ตั้งแต่ a ไปจนถึง b ถ้าน้องต้องการทราบพื้นที่ใต้กราฟนี้ก็คือมันอยู่ในช่วงของ a ถึง b นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราอินทิเกรตของ f fx dx ตั้งแต่ช่วง a ไปจนถึง b มันจะได้เป็นค่าของฟังก์ชันที่เราอินทิเกรตแล้วใส่ช่วงของ a แล้วก็ b ก็คือใส่ช่วง a b แล้วแทนค่าโดยให้เราแทนค่าค่าที่ค่าบนนะคะ ลบกับค่าล่าง เดี๋ยวเรามาลองทำการอินทิเกรตเลยค่ะ ในขั้นตอนการอินทิเกรตเราก็หาอินทิเกรตเหมือนเดิมแบบเดียวกันกับแบบไม่จำกัดเขตนะคะ และเราค่อยใส่ขอบเขตได้ ก็คืออินทิเกรต ศูนย์ถึงสองพาย ตรงนี้น้องจะเห็นว่าเราสามารถกระจายอินทิเกรตเข้าไปได้ เพราะมันเป็นแค่เครื่องหมายพวกลบบวกนะคะ ก็จะได้เป็นอินทิเกรตของ e กำลัง x dx ลบกับอินทิเกรตของ cos x dx นั่นเอง เพราะฉะนั้นอินทิเกรตค่า e กำลัง x ได้อะไรคะ ก็คือได้ e กำลัง x เหมือนเดิม แต่ให้น้องใส่ช่วงการอินทิเกรตเข้าไป ก็คืออยู่ช่วงที่ ศูนย์ ถึงพายส่วนสอง ลบกับอินทิเกรตของ cos x ได้อะไร ก็คือได้ลบ sin x อยู่ในช่วง ศูนย์ ถึงพายส่วนสอง ทีนี้ให้น้องแทนค่า โดยเอาค่าบนแทนค่าก่อนลบกับค่าล่าง ก็จะได้เป็น e กำลังพายส่วนสอง ลบกับ e กำลังศูนย์ แล้วก็ลบด้วย ตรงนี้น้องจะเห็นว่ามันเป็นลบด้วยกัน เราสามารถดึงออกมาได้ เครื่องหมายเราก็จะเปลี่ยนเป็นบวก บวกด้วย ไซน์ของพายส่วนสอง แล้วก็ลบ ไซน์ของศูนย์นั่นเอง ทีนี้ก็หาค่าของแต่ละตัวออกมา ก็จะได้เป็น e กำลังพายส่วนสองลบหนึ่งบวกด้วย ไซน์พายส่วนสองก็คือ ไซน์เก้าสิบองศา ไซน์เก้าสิบก็คือหนึ่งนั่นเอง ลบด้วยไซน์ศูนย์ ไซน์ศูนย์ก็คือศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ e กำลังพายส่วนสองนั่นเอง ต่อไปจะเป็นรูปแบบการอินทิเกรตอีกแบบหนึ่งก็คือ โจทย์จะกำหนดค่าที่อินทิเกรตให้เรามา แล้วให้เราหาว่า ช่วงอินทิเกรตที่เขาต้องการนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่บ้าง ในกรณีนี้ให้น้องจัดรูปอินทิเกรตแล้วก็หาค่าออกมาได้เลย เพราะว่ารูปของการอินทิเกรตเรา ค่าของการอินทิเกรตโจทย์ได้กำหนดมาให้แล้วก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราจัดรูปอินทิเกรตก็คือค่าคงที่ดึงออกไปก่อน ก็จะเป็นอินทิเกรตของ f(x) dx ตั้งแต่หนึ่งถึงสอง ซึ่งอินทิเกรตของ f(x) dx ตั้งแต่หนึ่งถึงสอง มีค่าเท่ากับสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เป็นห้าคูณกับสอง ก็จะได้เท่ากับสิบ อินทิเกรตตัวที่สองก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึงสอง ศูนย์ถึงสอง เราจะเห็นว่า ตรงที่โจทย์กำหนดให้มันเป็นอินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่งแล้วก็หนึ่งถึงสอง เห็นว่ามีหนึ่ง ก็คือมันจะมีหนึ่งเชื่อมอยู่ทั้งสองอัน เพราะฉะนั้นเราก็จากสูตรของการอินทิเกรตเมื่อกี้ ก็คือสูตรนี้ ถ้าอินทิเกรต a ถึง c มันจะเท่ากับอินทิเกรต a ถึง b บวกกับ b ถึง c นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับ อินทิเกรตของ ศูนย์ถึงหนึ่ง f of x dx บวกกับอินทิเกรตของ หนึ่งถึงสอง f of x dx ซึ่งก็เท่ากับ สาม บวก สอง นั่นเอง ก็คือ ห้า ต่อไปเขาให้หาอินทิเกรตของ ศูนย์ถึงสอง ซึ่งให้ฟังก์ชันมาเป็น สาม คูณกับ f of x dx เราสามารถดึงค่าคงที่ออกไปก่อนได้ ก็จะได้ สาม คูณอยู่กับอินทิเกรตศูนย์ถึงสอง f of x dx เมื่อกี้เราหามาแล้ว อินทิเกรตศูนย์ถึงสอง ก็คือ ห้า เพราะฉะนั้นก็เป็น สาม คูณอยู่กับ ห้า ซึ่งเท่ากับ สิบห้า ทีนี้เขาให้หาอินทิเกรตของ สองถึงศูนย์ ตอนนี้ก็อยู่ในสูตรที่เราได้ทวนกันไปแล้วต้นๆ ก็คือ สูตรแรก สูตรที่สอง อินทิเกรตของ a ถึง b ก็เท่ากับอินทิเกรตของ b ถึง a ก็คือถึงลบ b ถึง a เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคืออินทิเกรตลบ b ถึง a ลบ b ถึง a เพราะฉะนั้นมันก็ต้องได้เท่ากับ คือจากสูตร สูตรคืออินทิเกรต a ถึง b มันจะเท่ากับลบ b ลบ b ถึง a แต่โจทย์ของเรามันคือลบ b ถึง a เพราะฉะนั้นไอ้โจทย์มันคือ b ถึง a เฉยๆไม่มีลบ เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายลบไปอีกข้างหนึ่ง ก็จะเท่ากับ b ถึง a แล้ว ก็จะได้ลบของอินทิเกรตศูนย์ถึงสองแทน น่าจะเห็นว่าขอบเขตมันจะสลับกัน ขอบเขตบนกับขอบเขตล่างจะสลับกัน ฟังก์ชันก็อยู่เหมือนเดิม แล้วพอน้องจัดรูปแล้วน้องจะเห็นว่าอินทิเกรตศูนย์ถึงสอง f(x) dx นั้นเราหามาแล้ว เราก็จะได้เท่ากับ ลบ ห้า นั่นเอง สรุปการอินทิเกรต ตัวนี้เป็นการอินทิเกรตจำกัดเขต คือให้เราที่เราต้องรู้หลักๆเลยก็คือถ้าอินทิเกรต a ถึง b ของ f of x เทียบ dx มันจะได้เท่ากับอินทิเกรตของ f ได้เป็น f ใหญ่ of x แล้วขอบเขตเป็น a ถึง b ซึ่งก็คือ f ของ b ลบกับ f ของ a นั่นเอง